นะคะ ตอนนี้ก็เราก็มาถึงบ้านของช่างแล้วนะคะ ก็คือช่างก็คือเป็นเพื่อนแม่ปอเองนะคะ ก็คือรู้จักกันมานานแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครเคยติดตามนะคะ ตอนที่งานศพแม่เทพนะคะ ก็เป็นทีมของเนี่ยแหละค่ะทีมลามดฟลาเวอร์จังหวัดมุกดาหารเนี่ยคือเป็นโมมกับแม่ปอพี่น้องไปทำให้งานศพแม่เทพนะคะ ก็คือทีมนี้เลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นภารกิจลับ อันนี้ให้ไพ่หูว่าได้
แมนเขาต้องเป็นความลับ
อันนี้ก็คือ ให้ใครรู้ไม่ได้เพราะตอนนี้อัดคลิปแล้วก็จะลงทีหลังนะคะ ทุกคนลงทีหลังแล้วก็คือวันนี้เรามาคุยแบบกันแต่ว่าแบบภาพก็คือส่งให้ดูแล้วส่งให้แล้ว
ส่งให้แล้ว
แล้วก็วันนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับเพื่อนกับนัดเขามาคุยด้วยกันเพราะว่าแอบมาคุยเพราะว่ามาเรียงลำดับการว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงยังสี่นะพี่น้องแล้วก็ตอนนี้ก็เราแม่ปอมาถึงก่อนมาเตรียมก่อนนะคะแต่ว่าแบบก็ประมาณยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็แบบก็จากเพิ่นผู้ใหญ่บ้านเนาะขอบอกเล่าด้วยค่ะอันเพิ่นการมากอันประมาณงานสีม่วงเพิ่นมาอยากได้แบบที่เรามาเจียจัดเต็มแบบยิ่งใหญ่แต่ว่าภารกิจเวลาสืบเดินอย่างจากเวลามันตันจอย่านเพิ่นฮู้แน่อันนะเฮาเลยว่าเออบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาไว้
เออบอก อืม อ๋อ มันจำกัด เออ อ่าอ่าเอาทีหลัง
ทีหลังเนาะเอาถึงว่าทีหลังแล้วเฮาก็เพิ่นก็อยากได้ประมาณนี้งานสีม่วงแบบเวอร์วังอลังการประมาณนี้เฮาเลยออกแบบว่าเฮาเลยได้ดึงมา
อืม
ดึงเป็นตรงกลางแล้วก็ตรงนี้เพิ่นมักตรงนี้เฮาเลยจะสวนคือเก่าแต่ความเซอร์ไพรส์เฮาไปเห็นของ
อืม
feel ของดาราเนาะก็มีความเป็นลูกโป่งลูกโป่งแต่ความเป็นลูกโป่งของเราเฮาก็มาประยุกต์ใส่กับตัวนี้เลยแบบ
อืม อืม อืม
เลยได้ดึงแบบเป็นแนวนี้ที่อันแรก อันแรกอาจจะเวอร์บ้างนิดนึงเลยปนี้ปรับแก้ตามเวลาระยะเวลาเลยตาม
ตามระยะเวลาที่จะทำได้พี่น้องเวลาจำกัดนะฮะ
แมนถูกต้องค่ะ แต่ เลยเป็นแนวนี้ก็ Happy Birthday ก่อนก็ยังคงเป็นความแมงกะพรุนตอนนี้กำลังเตรียมงานเล็กหน่อยกำลังเตรียมงานอยู่
ตอนนี้กำลังเตรียมนะคะ
ก็ยังความเป็นโค้งเป็นมูลี่เป็น
อืม
ความระยิบระยับค่ะใช่ด้านหลังก็เป็นผ้าดาวนะคะแล้วตรงกลางก็จะเป็นเหล็กตาข่ายแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ของเก่าแต่ไม่เหมือน
คริสตัล อืม อืม
เพื่ออยากได้คือกันแต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่คือกับอันดับแรกก็สิเป็นประมาณ Happy Birthday ก่อนนะคะก็เพิ่นก็สิเป่ามีความเป็นลูกโป่งเนื่องจากคุณแม่เพิ่นแม่พ่อเพิ่นมักสีหวานๆชมพูแล้วก็ความเป็นชมพูก็ความหลากหลายก็จะเป็นสวนด้านล่างแล้วมีดอกไม้เนี่ยแต่ไม่ลิงก์กับเป็นลักษณะเขาเรียกว่างานแต่งเกินไปอันนี้ยังความเป็นเซอร์ไพรส์อยู่ก็จะมีพวกเชิงธงเชิงเทียนนะคะลักษณะประมาณนี้
เหมือน ชมพูหวานหวาน อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นก็พอจากนั้นแต่เราจะดึงผ้าตัวนี้ออกมันก็จะเป็นแต่งงานกันนะก็ประมาณเนี้ยเขาก็จะมีไฟส่องหาเพิ่นผู้ใหญ่ว่าเพิ่นสิยืนอยู่ตรงกลางการขาวๆประมาณนี้เดี๋ยวไปเบิ่งมันจริงกะสิปรับเปลี่ยนจะพยายาม
อืม อ่า ยืนตรงกลาง
save ว่าเห็นได้บ่ให้เซอร์ไพรส์ที่สุดเห็นได้ให้มันทันที่สุดเป็นงานที่ท้าทายอีกงานหนึ่งก็มาปรึกษาทีมงานอยู่ว่า
แล้วก็ ท้าทายอืม
เฮ้ย มันใช่อยู่งบมันก็โอเคอยู่แต่ว่าทำไมแบบ
ระยะเวลา
ระยะเวลาแล้วทุกคนก็ต้องแบบจนได้นั่งมานั่งเมื่อวานมานั่งซ้อมกับทีมงานว่ามึงตั้งซีเด็ดให้ได้มึงตั้งซีว่า
แมน อืม
ตั้งเสาอันเดียวเนี่ยกี่นาทีจับนาทีนาทีใส่ว่าแล้วเราต้องคำนวณ
อืม อืม
คือถ้าจริงมันไม่ยากหรอกถ้ามีเวลาเยอะเออแต่อันนี้คือระยะเวลาน้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทำยังไงไม่ให้คนเห็น
ไม่ยากถ้ามีเวลาแมน ไม่ให้คนเห็นเพราะว่าพื้น่ที่ที่เราจะใช้เซอร์ไพรส์ก็คือที่เบิ้งกันไว้พี่น้องก็คือจะเป็นลานข้างบนบ้านที่ไม่ใช่ที่ไลฟ์สดพี่น้องแต่ว่าก็จะมีทางเดินเชื่อมหากันได้แล้วก็คือเซอร์ไพรส์นี่เป็นเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์พี่น้องก็คือเซอร์ไพรส์ตอนแรกก็คือเป็น
ใช เซอร์ไพรส์วันเกิดปะวันเกิด
วันเกิดก็คือแบบเหมือนแบบอยากให้เพื่อนเข้าใจว่าเป็นแบบมา
แมน
happy birthday เป่าเค้กอะไรก็ปกติทั่วไปแต่ว่า คลายแม็กซ์ของเราก็คือขอแต่งงานพี่น้องขอแต่งงานนะคะขอแต่งงานพี่น้องเป็นความฝันของผู้หญิงหลายๆคนแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยกับเพิ่นกับแบบว่าบ่แม่นว่ามาเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆเด้อพี่น้องที่ว่าอยากขอแต่งงานคือเพิ่นกะเบิ่งเวลาแล้วว่าเพิ่นก็แบบ
ขอแต่งงาน
อยากมีแล้วอยากจัดงานเพราะนาริตาก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องแต่ว่าก็ยังจัดไม่ได้แต่หมายความว่า
ใช่ แมน
คือวันเกิดเขาทั้งทีก็ คือเป็นความฝันอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องแต่งงานจริงๆนะก็เลย
ให้มันถูกต้องตามประเพณ
ใช่ถูกต้องตามประเพณีไม่ใช่ว่ามาทำคอนเทนต์เพื่อที่จะแบบอันนี้นะครับไม่ใช่เลย
ีแมน ไม่ได้เรียกไลน์ไม่ได้เรียกไลน์ไม่ได้ทำคอนเทนต์ว่า
ใช่
มันไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าอะไรการตลาดแต่ว่าคือจริงๆคืออยากทำจริงๆอย่างนี้
อืม ใช่แต่ว่าเพื่อนก็บอกว่าถ้ามีเวลาคืออยากจัดเต็มแบบอะไรเลย
แมนเป็นเขาบอกเป็นการส่วนตัวอยู่ถ้ามีเวลาแท้ๆถ้าแบบเธอมันอยู่คนละที่หรือแบบเอียงที่ปีกค่ะเพิ่นสิเฮ็ดแบบยิ่งใหญ่อหลีคือจัดเต็มแต่ไม่ใช่ว่า
ใช่ อืม ใช่
เป็นเพราะอันนี้เลยย่อลงมานิดๆเดี๋ยว
อืมแล้วก็ถ้าเป็นงานแต่งยิ่งใหญ่ก็คือ
เออเดี๋ยวไปรอเดี๋ยวรอคอนเทนต์ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู
เหมือนเดิมใช่
ดูผลงานชิ้นต่อไปว่า เมื่อก่อนเราก็งานศพแม่เทพเนาะเราก็จัดแล้วเป็นนกยุงนกยุงอันนั้นคือเซอร์ไพรส์แล้วอันนี้มารอบสองแล้วรอบสามเดี๋ยวรอดูรอบสามว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ใช่ จัดแล้ว ใช่ ก็ต้องเป็นทีมนี้แหละค่ะที่จะต้องจัดงานแต่งนะคะคือมันมีเวลาทำตอนนั้นต้องอลังการต้องอลังการแล้วก็มีวิธีการคิดงานนะคะ
อ่า ได้ อือฮึอือฮึ
วันนี้ก็เดี๋ยวเราคุยกันคร่าวๆนะคะเดี๋ยวเราจะไป หาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะตอนนี้เดินทางก็น่าจะถึงแล้วเพราะว่าต้องแอบไปคุยงานเพราะว่า
ได้ ได้
ปกปิดเป็นที่สุดนะคะแล้วก็เราจะไปเก็บภาพบรรยากาศน้องๆเตรียมงานนิดหน่อยนะคะไปเลยค่ะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้น้องๆทีมช่างผู้ชายก็กำลังพ่นสีนะคะตอนนี้เป็นเชิงเทียนที่จะใช้ใน prop นะคะใช้ใน prop ที่จะ
ได้แล้วก็อันนี้พ่นสีใหม่เก็บสีเราก็จะตั้งเทียนเราจะเป็นอันนี้จะเป็นเทียน
ทำเซอร์ไพรส์
LED นะคะเมื่อถือว่าเราจะมีเทียนเป็นจุดแล้วใส่ถาดจะตั้งอย่างเงี้ยไล่ระดับ
อ๋อ เออ
เต็มเวทีเลยค่ะแล้วก็ลูกโป่งถ้าใส่แต่ลูกโป่งอย่างเดียวก็มันจะดูแบบ
โหอลังการมาก ธรรมดาเออไม่วาว
ไม่ว้าวธรรมดาเกินเราต้องมีความเป็นเทียนให้มันมีแสงวับๆผสมกับแสง
อืม
LED นะคะเพิ่มขึ้นมา
นี่ค่ะน้องๆก็กำลังทำนะคะโอเค
เลยจ้า
อันนี้ก็เป็น ตรงคริสตัลนะคะตอนนี้ก็คือห้อยเรียบร้อยแล้วห้อยเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอที่จะไปตั้งนะคะก็มีการซักซ้อมนะคะซักซ้อมมาเวลาแค่นี้เราจะทำยังไงให้มันทันนะคะนี่ก็คือแบบกำลังเตรียมของเลยนะคะ มีเวลาน้อยค่ะมีเวลาน้อยค่ะ
ตามอย่างน้องปอ กับพื้นบ้านเขาเลยเนาะพื้นซีมันเป็น
พื้นเลยใช่ไม่ต้อง stage
ซีเมนต์ไหม
เป็นซีเมนต์เป็นปูน
มันเป็นซีเมนต์อันนี้จะปูพรมให้เป็นพรมขาวให้ตัวใหม่ให้เลยฉากน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 เมตรนะคะด้านหลัง กติตั้งโค้งผ้าเอ้ยตั้งนางลานเพื่อจะถึงผ้าดาวอยู่ที่ความสูงน่าจะประมาณ4 เมตรกว่าเพื่อให้สูง เป็นแบ็คสูงไปเลยเพราะเล็กตัวนี้ก็สูง3 เมตร 60แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ก็สูงประมาณเกือบ4 เมตรคือกันให้มันสูงมันจะบอแมนคือฉากถ่ายรูปทั่วไปที่แบบประมาณ3 เมตรอันนี้น่าจะสูงกว่า ตรงนี้นะอาจจะเป็น มันจะเป็นม่าน สีชมพูข้างหลังก่อนแล้วก็ติดด้วย Happy Birthday ก่อน โอเคไหมคะหรือว่า เฮาอยากใส่ข้ามอย่างกว่านี้
เอาไปซื้อให้ birthday ฮะล่ะแต่ว่ากับมันเป็นอะไรมันเป็นประมาณบ่ได้เป็นแบบ
อันนี้ก็คือแบบในช่องนี้ในช่องนะ ในช่องของตัวนี้จะลงม่านก่อน ลงม่านลงเป็นพื้นหลังม่านแล้วก็ตรง หน้าม่านก็จะเป็นป้าย Happy Birthday จากนั้นเราก็กระตุกออก
อือฮึ
แล้วก็จะเป็นคำว่า
แต่งงานกันนะ
แต่งงานกันนะ
อืม
ก็คือเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
กระตุก ใช่
แผน
เออ
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ใช่แล้วก็พอเรากระตุกม่านออกปุ๊บ
ซ้อนแผน คือแบบว่าตอนแรกให้นางแบบว่าเห็นว่าเป็นอุ้ย birthday ซื้อ
Happy birthday
Happy Birthday ซื้อ
สินะ
เออ
เห็นเลยเห็นเลยเห็นนะเห็นเลยเพราะว่าตัวหนังสือนี่ก็จะอยู่ทั้งหน้าม่านจากนั้นนะ
เออเห็นเลย ประตูกันนี่ออก
คนที่ออกไปข้างหลังเนี่ยมันจะยางได้แล้วก็ดึงม่านลงพอดึงม่านลงปุ๊บม่านเนี่ยก็สิติดประมาณให้มันพอดึงได้ นะฮะม่านนี้แต่เป็นผ้า
ให้เขาดึงจากข้างหน้าบ่หรือว่า
น่าจะ บอทั้งหลัง
โอ้ยเพิ่นยืนงงอยู่หันก่อนบอกเรื่องเดียว
แมนมันอยู่ทั้งหลังหมายความว่ามันจะเป็นช่องของตัวนี้
ก็อย่างนี้ก็ได้เหมือนว่าพ่อ แอบของขวัญไว้แล้วเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึงแล้วก็เข้าไปนี่มันเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้
โอ้ให้นางยืนอยู่หันเออได้
เออ เออ
หรือว่าประมาณนี้กัน หรือว่า อันนี้เนาะเราถึงอันนี้ปูโป่งอันนี้ก็เป็น อันนี้ stage อันนี้ก็จะเป็นนางล่าง หรือว่าพอเขาจะแบบว่า เซอร์ไพรส์อัน อย่างวันเกิดเสร็จแล้ว Happy Birthday เดี๋ยวพอมาเด้อหรืออาจจะเข้ากันยางปุ๊บหอมทางหลังดีบ่แล้วก็กระตุกมาแล้วก็ย่างจังหลอดออกมาดีบ่ หรือว่าให้คนอื่นไปกระตุกให้หรือว่า
ไม่ต้องกระตุกเองต้อง
ถ้ากระตุกเองงั้นน่าจะสะพรึงกว่า
เออน่ากระตุกเอง
เออน่าจะซึมกว่าเพราะเรามากระตุกเองแล้วเราก็เราค่อยลอดจากช่องนี้มาคือพอเรากระตุกเองปุ๊บ
หรือกระตุกข้างหน้าได้ไหมให้แบบว่า
กระตุกข้างหน้าเขาอยู่เป็นอารมณ์อยู่ด้วยกันด้วยนะเออได้อันนั้นก็เป็น
เออ ก็ยื่นกระตุกข้างหน้า
ไม่กระตุกข้างหน้านะหมายถึงว่ามันต้องกระตุกข้างหน้าเนี่ยมันจะบังตัวนี้ได้ป่ะนี่ เข้าใจบอกเพราะว่ามันต้องอยู่ในช่องเนี้ยมันต้องไปแนบข้างหลัง
อ๋อ มันต้องห้อยข้างหลัง อ๋อ เราก็ยืนตรงนี้แล้วก็ดึงข้างหน้าได้ไหมเพราะว่า
หรือว่า
ดึงข้างหน้าไหมแบบว่า
เหมือนแบบ มีของขวัญอยู่ข้างในสินะ
ดึง เอามือเนี่ยไปแบบ
อ๋อก็ได้
เอออย่างนั้นนะ
ก็ดึงข้างหน้าเลยเดี๋
เหมือนเขาปิดไปคือเหมือนเขามีกล้องอย่างข้างหลังสินะ
อ่า
ยวฮะประมาณแบบว่า เนี่ยประมาณเนี่ยมันอยู่ผ้าเนี่ยเดี๋ยวจะกรุให้มันอยู่ใต้ช่องนี้ให้
เออ
เออแล้วเขาก็กระตุก
ใช่
แต่ก็ประมาณว่ามีของขวัญในห้าง
ปุ๊บ เออประมาณก็เออประมาณเนี่ยของอันนี้เนี่ย
เออ
เขากระตุกลงปุ๊บแล้วก็แบ็คมันจะซ่อนอีกข้างหลังมันจะเขียนว่าแต่งงานกันนะ
อืมอืมอืมนั่น
ก็ดีกว่าเนาะ
น่าจะอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าถ้าเดินอ้อมไปข้างหลังมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อืมมัน บ่มันแม่นมันสิบ่อันนั้น
เออ
มันสิบ่โอเคปานใด ก็โดยประมาณ แต่ห้ามไปกระตุก
ฟังไว้นะคะอันนี้คือผู้ร่วมอุดมการณ์นะคะตอนนี้
นะคะก็เนี่ยแล้วก็ไฟ ตอน
โลครับพี่เพี้ยครับ ตื่นเลย
เพราะว่าตอน
<laughs>
Happy Birthday ร้องปุ๊บเขาอวยพรก่อนบอกเขาอวยพรเสร็จ
ก็ต้องอวยพรให้มันเหมือน Happy Birthday จบเลย
แล้วจากนั้นเราจะบอกเราจะนำไปสู่ว่าอันนี้เขาสิ
มีของขวัญให้
ว่าเนี่ยเขา
เอาเป่าเคลียร์ไปอย่างมันแล้ว
เออ เออแมน
ว่าเขาจะว่าแม่ว่าพอมีของขวัญให้บอกเขาจะย่างไป
จบไปเลย
เออ
แล้วกระตุกปุ๊บออกพอกระตุกปุ๊บ แล้วกาสิให้ไฟนะส่องบุ้มเขา
อืม
แต่ตอนมาเนี่ยเขาจับมือมาเขาหน้าสิมาอยู่อันนี้เนาะบ่แม่นว่า
ตรงกลาง
ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งอยู่จุดนี้คนหนึ่งอยู่จุดนี้เยื้องกันไม่ได้เราต้องแบบ
เดินจับมือกันไปเลยเออ
แม่ประมาณแบบแม่เดี๋ยวพอมีหยังสิให้มาเบิ่งเขากันยังปุ๊บเพราะว่ามันก็สิเป็นโขกแล้วกระตุกปุ๊บไฟจากนั้นไฟก็จะส่องบุ้ม
สองครับตอนนี้ใช่ไหมแทนตัวโลก
ใช่ไฟบีมทั้งหมดก็จะส่องเข้าหาเราบุ้มคืออันมิสยูนิเวิร์สอัน
อ่า
จับมือกันสองคนเออมง
มงลง
เออ
ลงนั่นแหละเออเข้ากับบึ้ม
งงลง
แล้วก็ ไอ้เฮาก็ดึงเฮาก็จับไปดึงปึ้มเพิ่นก็สิเห็นเลยไฟกับบึ้มบึ้ม จอเฮาปรับจากนั้นก็เปิดแสงสว่างเข้าไปเพิ่นก็สิเห็นว่าแต่งงานกันนะก็สิเห็นนะเห็นเขาสิเห็นก่อนสองคนนั่นล่ะ
อืม
โดยประมาณ ในร่างเราก็จะเป็นพวงชมพูก็จะมีพวกเชิงเทียนพอระดับไฟปุ๊บอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ความเป็นเชิงเทียนตัวเนี้ยมันก็ยังความสว่างอยู่ มันจะมีของตัวนี้ นี่มีไหม เนี่ยฮะมันก็จะมีพวกเชิงเทียนแต่รอบนี้จะใช้เป็น
เป็น
กำลังฝนอยู่บ้านเป็นเชิงเทียนตั้งเลยเต็มกว่า ในดอกไม้กว่าโดยประมาณ
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
ตอนนี้ผลงานเสร็จแล้วนะคะ
ต้องรอชมรอชม
<laughs> รอชมรอเซอร์ไพรส์
รอชมมาเซอร์ไพรส์
ไม่รู้เซอร์ไพรส์กี่ตลบนะคุณเอกกู <laughs>
หลายอยู่ แผนซ่อนแผนข้าก็หนังอีก
เออแผนเออยิ่งกว่า
ยิ่งก็หนัง
ฮะ
งานนี้ต้องยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ
ทั้งซ้อนแผนทั้งหักมุมทั้ง
ยิ่งไง
อ่
ก็ต้องดูก็
ต้อง
า
ต้องรอบเบิงผลงานผลพี่น้องคุณจะ
รอเบิง
เออ
ฟาดเข้าข้างหลังพี่น้องนะครับผม
คลิปนี้ลงหลังจากนั้นเด้อ
ลองหลังจากใช่
จ้าใครถือร่มควัน
<laughs> แล้วก็ เผื่อแบบว่ามีคนดราม่าโอ๊ยก็ทำคอนเทนต์แหละคือไม่ใช่คอนเทนต์ใช่ไหมพ่อ
ไม่ใช่คอนเทนต์
ก็คือเป็นที่แบบว่าอยากทำอยู่แล้ว
จะทำอยู่แล้ว
เราวางแผนมาโดนแล้วครับ
เอามานานแล้วแต่ว่ามันก็เนาะ
เราเคยบอกให้ผมฟังอยู่
จะไปเที่ยวจะไปอะไรมันก็โควิดเนี่ยสิมันจะไปทะเลมันก็โควิดเขากระดาข้อมึงไปเที่ยวอย่างเขาติดโควิด
อ่า
อืม
ตายกันบ่ล่ะ
เออ
เฮ็ดมันอยู่ห้านี่แหละเออ
อ่า
จบข่าว
แล้วก็สมมติว่าเราเซอร์ไพรส์เสร็จแล้วนะคะเซอร์ไพรส์เสร็จแล้วแล้วก็ งานใหญ่เราจะมีใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
มีอยู่แล้วก็จะใช้บริการมาถึงแล้วถ้างานใหญ่แล้วนะ
มี
อ่าเพราะว่า
งานถ้างานของจริงเนี่ยคือต้องแบบ
เออ
อลังการตั้งแต่
เอาต้องอลังการเลยแบบ
ห้างเขาแบบ
เออ
เอาสิเออเอาสิเอาสิเอาสิ
เป็นสีเลย
อ๋อใช่ไหมคะต้องรอติดตาม
เราจะยกสวนอะไรแล้วยกสวนนงนูช
นงนุช นงนุช มาไว้บ้านเลย
<laughs> โอเคค่ะวันนี้เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะคะผลงานจะเป็นยังไงติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ